สวัสดีค่ะ ท่านผู้เจริญในธรรมทุกท่าน วันนี้มาสั่งสมสุตตะพุทธวจนะธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ วันนี้ปานอัญเชิญพระสูตรจากพระไตรปิฎกฉบับหลวง เล่มที่ 19 คิลานสูตร ว่าด้วยมีตนเป็นเกราะ ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณเวฬุวคาม ใกล้เมืองเวสาลี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกภิกขุทั้งหลายมาแล้วตรัสว่า มาเถิดภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเข้าจำพรรษาในเมืองเวสาลีโดยรอบ ตามมิตรตามสหายตามพวกของตนของตนเถิด เราจะเข้าจำพรรษาณเวฬุวคามนี้แล ภิกขุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้วเข้าจำพรรษาในเมืองเวสาลีโดยรอบ ตามมิตรตามสหายตามพวกของตนของตน ส่วนพระผู้มีพระภาคทรงเข้าจำพรรษาณเวฬุวคามนั้นแหละ เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงเข้าจำพรรษาแล้ว อาพาธกล้าบังเกิดขึ้น เวทนาอย่างหนักใกล้มรณะเป็นไปอยู่ ได้ยินว่าณที่นั้นพระผู้มีพระภาคทรงพระดำรงสติ สัมปชัญญะทรงอดกลั้นไม่ทรงพรั่นพรึงครั้งนั้น พระองค์ทรงดำริว่า การที่เรายังไม่บอกภิกขุผู้อุปถาก ยังไม่อำลาภิกขุสงฆ์แล้วปรินิพพานเสียแล้ว หาสมควรแก่เราไม่ ไฉนหนอเราพึงขับไล่อาพาธนี้เสียด้วยความเพียร แล้วดำรงชีวิตสังขารอยู่ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคทรงขับไล่พระประชวรนั้นด้วยความเพียร แล้วทรงดำรงชีวิตสังขารอยู่ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงหายจากพระประชวรแล้ว ทรงหายจากความไข้ไม่นาน ประทับนั่งบนอาสนะที่เขาปูลาดไว้ในร่มแห่งวิหาร ลำดับนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วจึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เห็นพระผู้มีพระภาคทรงอดทน ข้าพระองค์เห็นพระผู้มีพระภาคทรงยังอัตภาพให้เป็นไป กายของข้าพระองค์ ประหนึ่งจะงอมระงมไป แม้ทิศทั้งหลายก็ไม่ปรากฏแก่ข้าพระองค์ แม้ธรรมทั้งหลายก็ไม่แจ่มแจ้งแก่ข้าพระองค์ เพราะความประชวรของพระผู้มีพระภาค แต่ข้าพระองค์มาเบาใจอยู่หน่อยหนึ่งว่า พระผู้มีพระภาค ยังไม่ทรงปรารภภิกขุสงฆ์แล้วตรัสพระพุทธพจน์อันใดอันหนึ่ง จักยังไม่เสด็จปรินิพพานก่อน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ก็บัดนี้ภิกขุสงฆ์จะยังมาหวังอะไรในเราเล่า ธรรมอันเราแสดงแล้วกระทำไม่ให้มีในภายใน ไม่ให้มีในภายนอกกำมืออาจารย์ในธรรมทั้งหลาย มิได้มีแก่ตถาคต ผู้ใดพึงมีความดำริฉนี้ว่า เราจักบริหารภิกขุสงฆ์ หรือว่าภิกขุสงฆ์ยังมีตัวเราเป็นที่เชิดชู ผู้นั้นจะพึงปรารภภิกขุสงฆ์ แล้วกล่าวคำอันใดอันหนึ่งแน่นอน ดูก่อนอานนท์ ตถาคตมิได้มีความดำริอย่างนี้ว่าเราจักบริหารภิกขุสงฆ์ หรือว่าภิกขุสงฆ์มีตัวเราเป็นที่เชิดชูดังนี้ ตถาคตจักปรารภภิกขุสงฆ์แล้วกล่าวคำอันใดอันหนึ่งทำไมอีกเล่า บัดนี้เราก็แก่เฒ่าเป็นผู้ใหญ่ล่วงกาลผ่านวัยแล้ว วัยของเราเป็นมาถึง80 ปีแล้ว เกวียนเก่ายังจะใช้ไปได้ก็เพราะการซ่อมแซมด้วยไม้ไผ่ฉันใด กายของตถาคตก็ฉันนั้นเหมือนกัน ยังเป็นไปได้ก็คล้ายกับเกวียนเก่าที่ซ่อมแซมแล้วด้วยไม้ไผ่ฉะนั้น ดูก่อนอานนท์ สมัยใดตถาคตเข้าเจโตสมาธิอันไม่มีนิมิต เพราะไม่กระทำไว้ในใจซึ่งนิมิตทั้งปวง เพราะดับเวทนาบางเหล่าแล้วอยู่ สมัยนั้นกายของตถาคตย่อมผาสุก เพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลายจงมีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง คือจงมีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่เถิด ดูก่อนอานนท์ ก็ภิกขุเป็นผู้มีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง คือ มีธรรมเป็นเกราะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโสมนัสในโลกเสีย ดูก่อนอานนท์ ภิกขุผู้มีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง คือมีธรรมเป็นเกราะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่ อย่างนี้แหละ ดูก่อนอานนท์ ก็ผู้ใดผู้หนึ่งในบัดนี้ก็ดี ในเวลาที่เราล่วงไปแล้วก็ดี จักเป็นผู้มีตนเป็นเกราะ มีตนเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นเกราะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง ภิกขุเหล่าใดเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษา ภิกขุเหล่านั้นจักเป็นผู้เลิศ จบแล้วนะคะสำหรับคิลานสูตรว่าด้วยมีตนเป็นเกราะ สำหรับพระสูตรต่อๆไป ติดตามรับฟังกันได้ทางช่อง ลมปราณแห่งธรรมค่ะ